อันนี้ FC ร้องเพลงให้น้องนุ่นนะครับ ร้องสดเลย โอ้ยน้องนุ่นปลื้มเลยจ้ะ นี่คือกลุ่ม FC นะครับมาร้องเพลง ทำให้น้องนุ่นนะ
มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักคุณหมดใจ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับ ยอดมาก ปลื้มเลยน้องนุ่นปลื้มเลยครับตอนนี้คนก็มาถ่ายรูปกันนะ น่าจะยืนถ่ายอยู่ตรงนู้นนะครับ
คนที่จะให้มาอยู่ข้างนอกค่อยๆค่อยๆเข้าทีละคน
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศนะฮะให้ชมนะครับ
ใครจะมีของให้น้อง
บรรยากาศนะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดี
ยื่นโทรศัพท์ให้สาย
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่แฟนคลับมาถ่ายรูปกันนะครับ ตอนนี้ FC ก็มาถ่ายรูปนะครับ
2 3 1 2 3
เก็บบรรยากาศให้ชมเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ โอเคค่ะ
โอ้ FC เยอะมาก ถ่ายกี่โมงหมดนี่ FC เยอะมากเลย น่าจะอีกสักพักหนึ่งครับ
นี่ไงมีกล้องแล้วโทรศัพท์ด้วย พี่ดามต่อคิวเลยค่ะ ได้ดอกกุหลาบยังอ่ะ
เก็บบรรยากาศช่วงท้ายชมนะโอ้โห FC เยอะมาก
ได้ค่ะได้ ขอบคุณที่ไว้ใจ
สวัสดี
ว่าใครหายก็ไม่รู้
<laughs> สวัสดีครับ FC มาเยอะเลยวันนี้ ผมว่ามาจากกรุงเทพใช่ไหมเนี่ย
พี่เป็นใครคะมิตรค่ะ พี่เป็นมิตร 1 2 3 ได้ 2 3 1 2 3 ได้ ได้ส่งอ๋อได้ อ่ะไป อันนี้เด้อ1 2 3โอ้โหแถวยันรั้วเลยอ่ะ
โอ้แถวยาวมากนะผู้ชมนู่นไปนู่นเลยอ่ะ ดูดิ แถวไปนู่นเลย แถวยาวมาก
กอดกันกอดกัน หนึ่งสอง อุ้ยเดี๋ยวนะ
มันแอบถ่ายเราปะล่ะ
ใช่หนึ่งสอง
ถ่ายเราไม่ได้นะ
เราต้องอยู่กับเขาต้องนะคะ
ต่อยเรานะ
เผื่อมือสั่นพี่เอาไว้ใจหนูมือสั่น
สองนี่ฉันรู้สาวว่าเป็นไอ้นี่ของบ้านเลยนะอ้าวกอดค่ะหนึ่งสองเรียบร้อยละ
เดี๋ยวเพื่อนรับตรงรับตา
เออ
ตื่นเต้นคนนี้ตื่นเต้นได้มีลูก
พี่ขอบคุณค่ะ
เราก็ไม่ได้ว่า
โอ้ กว่าจะถ่ายจบนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า 40 นาที คนเยอะมาก
แล้วเราโทรศัพท์อะแล้วโทรศัพท์กับใครอ่ะพี่เก๋อยู่กับใครนี่
แนนอยู่
แนนอยู่นี่นี่
แล้วเราเข้าไปจะมี
จ้า
นี่ไงพี่บอสนี่ไงโทรศัพท์พี่เก๋
นี่เอารูปที่ไหน
ใครร้องไห้เสียเบียร์นะเว้ย
นุ่นร้องอ่ะน้องร้องอ่ะ
น้องร้อง
อ้าวเขาบอกว่าใครร้องไห้เสียเบียร์
ใครทำให้น้องร้องไห้เสียเบียร์
พี่หมวยอะแหละ
พี่หมวยอ่ะ
ทางนี้นะคะทางนี้ค่ะ
กล้องนี้
โอเคค่ะ
ใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
หนึ่งสองสาม
ตี 5จะได้กัน
ประมาณ6 โมงเช้าอ่ะ
โอ้ท่านผู้ชมเยอะมากเลยคน ต่อแถวผมว่า จากการต่อแถวเนี่ยน่าจะอีกนานเลย เยอะ
ใช่ไหมพี่แนน
เหรอ ได้หมดแหละ รุ่นนี้ของเรา
อันนี้ของมือหนึ่งหนูว่ามือสำรอง
ตอนนี้มอบดอกกุหลาบเพียบนะฮะ
ได้จ้า
อันนี้นะคะหนึ่งสอง
นั่งค่ะน้ำตามาค่ะเบียร์ค่ะ มาเลยค่ะ
ใครร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้เสียเบียร์
ร้องไห้ร้องไห้ก่อนเอา อัดวิดีโอใครร้องไห้เรามาดักตรงนี้แหละ ดักไว้
หนึ่งสองสาม นุ่นคนนี้ขอพิเศษหน่อยวันนี้วันเกิดเขาแล้วในเที่ยงคืนเนี่ยเขามาคนเดียวเลยจุดตลิจ้า
เอา เป็นวันเกิดของน้องคนนี้ครับ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Day to you โดนเซอร์ไพรส์อ่ะ เอาเซอร์ไพรส์เลยได้ฉลองวันเกิดเลยจ้ะ
ใช่ใช่
<laughs> โอ้น้องก็ปลื้มเลยอ่ะ
น้องมิมี่
น้องมิมี่ปลื้มเลย
สุขสันต์วันเกิดน้องมิมี่ด้วย
จ้า Happy
อ๋อ
เสียอัพกันดีกว่าเสียอัพ
ตากล้องส่วนตัวเขาแล้วเปิดจะกินตากล้องส่วนตัว
โอ้เยอะมากฮะท่านผู้ชม ชมยาวๆเลยนะคลิปนี้ชมยาวๆเลยนะเพราะว่าคนเยอะมาก
และดูตั้งใจมันมีอะไรในใจมีอะไร
โอ้นี่ถ้าผมจัดบ้างนี่โอ้โหถ้าจัดกรุงเทพเพราะว่าผมดูแล้วคนน่าจะไปเยอะ
วันนี้ก็
โทรศัพท์ยี่ห้ออะไร
หืม
ไม่เขามีไฟ
สายไฟอยู่
ครูแคท
ต่อต่อโอ้โห1 ชั่วโมงเสร็จอะดูทรงแล้ว
ขอแล้วไงขอแล้วก็เลยให้
ครับ
ปีหาอะไรมาใส่ให้น้องไหมคะ ไป
ไม่เป็นไร
เฮ้ยแกสูสีกับเขาไง
น่ารักที่สุดแล้วในกลุ่มเนี่ย
ใช่ สูสีกับเขาเข้าทีเดียวเลยใช่ไหมโอ้พี่ห่างไกลกันเลย
ผมก็อยากให้นะครับ แต่ว่าผมให้ได้แต่เฉพาะแฟน
โอ้ย
หวานอ่ะ พี่บอสโชว์หวานหน่อยสิ คู่นึงนะ เอออีกคู่นึงนะ
โอเคอันนี้นะคะอายลูกกันหมดแล้ว
ตู้ พี่ตู พี่ตูอยู่ไหนพี่ตู พี่ตูรับช่อ
อัดยาวๆเลยท่านผู้ชมคลิปนี้ผมว่าครึ่งชั่วโมงอ่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ ถ่ายเองด้วย ถ่ายให้หน่อยค่ะเอานี้ก็ได้ถ่ายให้ก็ได้
ท่านผู้ชมดูให้จบคลิปกันเลยนะ เพราะว่ายาวน่าจะครึ่งชั่วโมงดูทรงแล้ว เพราะว่าแฟนคลับเยอะมากครับ เมมจะพอบันทึกไหมเนี่ย โอ้มาจากระยอง มาจากหลายพื้นที่ใช่ไหมเนี่ย ตัวมาก
ใช่ใช่
กรุงเทพเยอะไหม
นี่เราก็มาจากกรุงเทพกัน
อ๋อ เนี่ยดูแล้วมันเหมือนจะมาจากกรุงส่วนมากจะมาจากกรุงเทพนะ
ประตูมาอยู่ฝั่งนี้ ใครถ่ายเสร็จแล้วมาอยู่ฝั่งนี้นะคะได้ถ่ายรูปพี่ไม่ได้ร้องนี่ไม่ได้ร้อง พี่ร้องข้างในพี่หมายถึงตอนนี้ ดูรูปตัวเองยัง ยัง น่าเกลียดนะเออลืมดู สวยหมดทุกคนแหละ
บันทึกวิดีโอเฉย
อ๋อ
ไม่ได้ไลฟ์ อ้าวเด็กน้อยไปให้
แล้วร้องเสียงดังกว่าใครแล้วนะร้อง
ร้องเพลง
เขาตื่นเต้นมาตลอดทางไม่หลับเลย ไม่หลับเลยนะ เขาตื่นเต้นมาตลอดทาง
เฮ้ mini heart เดี๋ยวหมูเซลฟี่คนสุดท้ายเนี่ย เฮียหมูจะขอเซลฟี่เหมือนเดิม เอาคนสุดท้ายนะ
อ๋อหนูลืม
เสร็จแล้วมาทำหน้าที่ได้ยังคะ
ได้แล้ว
ใกล้ยังโอ้เพียบ
จะเช็ดเหม่งให้ดีก่อน ใส่ในลังเลยลูกใส่ในลัง
ไม่พรุ่งนี้เช้าจอดสี่แยกพอดีเลยขาย
แรง
กลับบ้านก่อน พี่ปิ๊กชอบ อ๋อลืมเลยนะเนี่ย สระบุรี เอาพี่แป๊บนึงเด้อมันหลุด1 2 3 1 2 3 1 2 3
เกตรวมยังเลย รวมยัง
พี่น้ำมนต์ไง
แฟนคลับเยอะเนี่ยให้ดู แม่ถ้าส่องไปมันก็เห็น ไม่ต้องส่องหรอกส่องตรงนี้ดีแล้วดูยาวๆนะครับท่านผู้ชม ดูกันยาวๆ
บอกว่าเราจะเจอกันบ่อยๆนะ
นี่นะ นี่ตอนอันนี้โค้ชเฉพาะน้องนุ่นนะ กลัวบางคนเขาไม่อยากออกกล้องกันเอางี้ดีกว่า เนทน้องเนทเนททักทาย
เนทใช่ไหม
น้องเนทลูกสาวเฮียหมูนะ มิสแกรนด์ปีนี้ไม่รู้เขาลงมิสแกรนด์ต่อยไหมน่าจะลงถ้าลงก็เจอเฮียหมูอยู่แล้ว
พี่หมวยจะได้เบียร์เยอะมาตอนนี้เนี่ย
พี่กล้องนี่หน่อย
อุ้ยยังไม่ได้
หนึ่งสอง
ส่องแบบนี้ดีกว่านะท่านผู้ชมเพราะว่าเผื่อบางคนก็ไม่อยากออกกล้องนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นน้องนุ่นเต็มๆเลย
จ่ายครับกัน
เอ้าพ่อนี่
กันนมเลย
เฮ้ย พ่อมาพ่อมา
เขาอยู่หลังเรา ยิ้มหวาน
อ๋อพ่อมาพ่อมาโอ้ยพ่อ ปลื้มเลยอ่ะ
ทำ mini heart แบบนี้ด้วย
เจอกันวันที่6
ครับขอบคุณมาก
ที่6นะคะพ่อ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวผมไปส่งของก่อน
พ่อบอกไปเก็บของพ่อมาถ่ายรูปกับลูกสาว สุดยอด
บายบายนะ B1
อ่ะถ่ายแบบซูมดีกว่าเพราะว่าเผื่อบางคนก็ไม่อยากออกกล้องนะ
นี่คนเนี้ยเขาอยากมาดู พรีเมียมพรีเมียมทำงานแทนเรามา
หมดโอ้ยังไม่หมดหรอก ฮะ มีอยู่ในวิดีโออยู่ มี แล้วไปดูในคลิปอ่ะเฮ้ยมันสวยอยู่แล้วกล้องอ่ะ จำได้ฝ้ายฮะ จำได้ เนี่ย ไม่ก็อยากถ่ายไงแต่ ไปดูในวิดีโอ เพราะว่ากล้องเก็บไปแล้วกล้องใหญ่
ซ้ายกล้องขวากล้องหน้า
เอาเดี๋ยวไปถ่ายรูปคู่เดี๋ยวเอาไปลงช่องให้ ลงแบบภาพเดียวอ่ะ กดไลค์ลืมเลย คนไลค์เยอะ คนกดไลค์เยอะนะ ฮอต อันนี้ได้ ไปหมดแล้วดิพี่หมูไปเซลฟี่บ้าง
คุณตุ๊กตามาช่วยถือกล้องหน่อย
อันนี้แผนกเสบียง
เสบียงเที่ยงคืนเหรอ
เสบียงเที่ยงคืน
วันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยนะความรู้สึกวันเนี้ย สั้นๆ
เลิศน่ารักมาจ้า สั้นๆก็คือชั่วโมงนึง
<laughs> ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมาชมงาน
ชั่วโมงนึง
<laughs>
ไม่ต้องพูดคนอื่นเข้ามาไม่พูด
มีคิวไหม ปรับได้
กล้องแปด
โอ้ยังมีอีกเยอะเลย ยังเยอะเลยท่านผู้ชม
วันหลังเคาะหัวเลย
ใกล้แล้ว อีกครึ่งชั่วโมง คนเยอะมาก เยอะจริง
ตกใจไอ้แวบๆนี่นึกว่าโทรศัพท์
เดี๋ยวก็ได้ลาป่วยจริง
พี่รัวเลยนะ แอนก็มา
ๆมีของขวัญให้ด้วย
พี่ชินจัง
ผมพี่คนนี้ผมเห็นเขายืนเฝ้ากล่องเขาอยู่ เขาเอาของขวัญมาให้นะ
พี่หมวยพี่หมวย เสียงดังนะ
<laughs>
ไหวแล้วเธอ จะได้ชินจัง
ชินจังน่ารักอ่ะ ทำนี้ก่อนทำนี้ก่อน
เดี๋ยวมีคนต่ออยู่
ต่อ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ